อัปเกรดการเดินทางคุณให้ง่ายขึ้นสะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วย Segway Ninebot D สามแปด U ครับ มาด้วยความเร็วนะครับ สวัสดีครับผม Q TAYMEE นะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่กับเจ้านี่เลย Segway Ninebot นะครับ เป็นสกูตเตอร์นะครับ รุ่น ดี สามแปด ยู นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมา test กันว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ง่ายๆเลยตัวนี้มันจะทำให้เราเดินทางได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น อย่างของผมอยู่ในเมืองเนี่ยอาจจะขับออกไปนอกถนนอาจจะไม่เหมาะเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่แบบสีลมเลยอะไรแบบนี้ก็จะมีคนขับรถขับมอเตอร์ไซค์อะไรอันตรายนิดนึง วันนี้ก็เลยจะ test โดยการขับเจ้านี่ขี่เจ้านี่เนี่ยไปเซเว่นหน้าปากซอยนะครับ น่าจะปลอดภัยหน่อย แต่ก่อนอื่นต้องแนะนำด้วยว่าใครที่จะขี่เจ้านี่จริงจังนะครับ แนะนำให้ใส่หมวกกันน็อกนะ ที่เขาเป็นแบบเหมือนเล่นโรลเลอร์เบดอะแล้วก็พวกสนับแขนสนับเข่านะครับ อันนี้คือความปลอดภัยที่แนะนำสุดๆนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ใส่ ก็อย่าเลียนแบบแล้วกันนะฮะ อันนี้ผมขับไปใกล้ๆประมาณ สองร้อย เมตร หน้าปากซอยบ้านไปซื้อของที่เซเว่นกันนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไป test เจ้าตัวนี้กันเลยครับ ชวบ อ่ะ ผมจอดไว้นี่ก่อนนะครับ เพราะว่าออกไปนี่เป็นถนนใหญ่แล้วนะฮะ เซเว่นจะอยู่ติดถนนใหญ่ เราจอดไว้นี่แล้วเดี๋ยวเดินไปเซเว่นกันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงด้วยเพราะว่าตัวนี้มันมี ระบบนะครับเรื่องเรื่องของการการขโมยเรื่องของความปลอดภัย ถ้ามีใครที่มายุ่งกับ Segway ของเราเนี่ยตัวนี้เนี่ยสกูตเตอร์ของเราเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนไปที่มือถือนะครับ คือจริงๆอ่ะมันจะมีอุปกรณ์ที่ไว้ล็อกได้ด้วย ก็แนะนำว่าอยู่เมืองไทยเนาะ <laughs> ก็ล็อกไว้ดีกว่า แต่แค่แค่อยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเราจอดไว้เฉยแล้วก็เปิดระบบป้องกันขโมยนะครับ ก็ได้ถ้าเราแบบว่ารู้สึกมั่นใจระดับหนึ่งแล้วก็เดินไปซื้อของ แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะเตือนในมือถือนะครับอ่านี่เราก็เปิดโหมดนี้ไว้นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมีใครมาขยับ Segway ของเราไหนลองขยับดิ Segway ร้องด้วย เนี่ยมีเตือนนะครับ ล็อกโหมด alarm เมื่อกี้ลองขยับรถดูก็มีเสียงร้องนะครับ แล้วก็ แจ้งเตือนไปที่มือถือ อันนี้จะลองดูว่าขยับรถเราได้แล้วเขาขับรถเราไปได้ไหมนะครับ คือมันเลื่อนได้แหละ แต่ว่าถ้าลองขับดูนะครับ เนี่ยมันร้องอย่างเลย เราก็ร้อนหนืดด้วย ขยับขับไม่ได้ครับ <laughs> ร้อน ขับไม่ได้ แล้วมันจะหนืดไปเลย แล้วก็มอเตอร์ไม่ยอมให้ขับนะครับ ก็เลยเป็นการกันขโมย ก็คือเราก็รีบกลับมา เขาก็จะเอาไอ้ตัวนี้ไปลำบากมากๆ หรือถ้าเขายกไปเนี่ยมันน้ำหนักประมาณ สิบหกกิโลนะครับ ก็เหนื่อยระดับหนึ่ง โหยมันหนืดไม่หยุดเลยอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจอดไว้นี่แล้วผมเดินไปเซเว่นนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมากันครับ เดินไปซื้อน้ำที่เซเว่นแป๊บหนึ่งนะครับ จอดรถไว้ ตรงปากซอยนะ สียูสุสียูสุอยู่ไหนอันนี้หรอ เมมะ น้ำ โอเคซื้อน้ำเสร็จแล้วกลับไปที่สกูตเตอร์กันนะครับ แตรนแตรนแตรนนี่ <laughs> ซื้อน้ำกลับมาแล้วนะครับอพอมาถึงรถเนี่ยอย่าลืมปลดล็อกระบบการโหมดของเขานะครับไม่งั้นคุณขี่ไม่ได้นะปลดล็อกเรียบร้อยก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ อีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจคือ Cruise Mode นะครับก็คือเวลาคุณเหยียบความเร็วนะไปถึงจุดหนึ่งแล้วคุณอยากให้มันคงที่นะครับก็สามารถล็อกความเร็วนั้นไว้ได้นะครับก็ทำให้เราแบบขับสบายมากขึ้นไม่ต้องกดคันเร่งอะไรแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า แล้วก็เวลาใช้ Cruise Mode นะครับก็คือเรากดเจ้าคันเร่งเนี่ยค้างไว้ห้าวินะครับเพื่อให้มัน activate นั่นเองหลังจากนั้นคุณก็ไม่ต้องกดคันเร่งละมันก็จะวิ่งนิ่งๆไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะออกจาก Cruise Mode ก็แค่กดตัวคันเร่งหรือว่าเบรกนั่นเองครับ ตัวนี้เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันอย่าลืมดาวน์โหลดด้วยกับแอปพลิเคชัน Segway Ninebot ครับแล้วก็เชื่อมต่อตามขั้นตอนง่ายๆได้เลย Ninebot ดี สามแปด ยู ครับเป็นรุ่นท็อปสุดเลยในตระกูล D Series ครับดีไซน์สวยสีนี่ต้องบอกว่าโดนใจเลยนะครับดำแดงตัดกันสวยมากโครงสร้างแข็งแรงนะครับแล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมครับ น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ กิโลกรัม มีเรทการกันน้ำด้วยอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับในการขับขี่ถ้าไปเจอถนนเปียกน้ำน้ำกระเซ็นต้องบอกว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ว่าในส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็ทำการกันน้ำที่มากขึ้นนั่นก็คือ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นั่นเองครับกันได้มากกว่าอันนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับที่เขาคิดใส่ใจเรื่องของการป้องกันแบตเตอรี่มากกว่าตัวเครื่องสกูตเตอร์นั่นเองครับแล้วก็เวลาไม่ใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกว่าสามารถพับแล้วก็ยกถือเก็บได้เลยครับ ตัวนี้เขามีจอ แอล อี ดี Dashboard ด้วยนะครับที่ใช้บอกความเร็วตอนขับขี่ครับมีบอกแบตเตอรี่ของเราเหลือเท่าไหร่แล้วก็โหมดความเร็วที่เราใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น Eco นะครับตัว D หรือว่าตัว Sport Mode นั่นเองนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์บอกด้วยว่าเราเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถืออยู่หรือเปล่ารวมไปถึงถ้ามีปัญหาเนี่ยก็จะแจ้ง Error บนหน้าจอนี้ด้วยครับและตัวนี้เขามีกระดิ่งที่แฮนด์ด้านซ้ายด้วยนะครับออกแบบมาใหม่ให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นอ่าตากล้องลมหน่อยครับ มีไฟหน้าให้ใช้สำหรับผู้ขับขี่ตอนกลางคืนครับ ต้องบอกว่าส่องได้ไกลถึง สิบสามจุดห้า เมตรเลยไกลมากๆนะครับ แล้วก็ไฟท้ายด้วยเวลาเบรกเนี่ยก็จะมีการกระพริบทำให้คนที่ขับตามเราหรือว่ามีรถอะไรตามหลังเรามาเนี่ยก็จะมองเห็นได้ชัดเจนครับ ส่วนเวลาจอดเขาก็มีขาตั้งให้นะครับ ซึ่งสามารถใช้เท้าของเราเนี่ยเขี่ยออกมาง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถตั้งได้อย่างมั่นคงตรงที่เหยียบนะครับ ตอนขับขี่เนี่ยก็เป็นยางนะครับ ซึ่งยึดเกาะเท้าได้ดีเลย ไม่ลื่นเลยนะครับ แล้วก็มีเนื้อที่ที่ต้องบอกว่าใหญ่มากๆ ยืนสบายครับ ทำให้เราทรงตัวในตอนขับขี่ได้อย่างดี ยางของเขาเนี่ยเป็นยางประเภทใหม่ครับ เสริมโครงสร้างให้หนาขึ้นเป็นพิเศษเลย เป็นยางลมแบบมียางในครับ ขนาด สิบ นิ้ว ดอกยางทนทานต่อการสึกหรอได้เป็นอย่างดีจากการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นเรียบพื้นขรุขระนะครับ ก็นุ่มสบาย รองรับแรงสั่นสะเทือนได้เป็นอย่างดีด้วย Ninebot ดี สามแปด ยู ครับ มีกำลังมอเตอร์สูงสุดที่ เจ็ดร้อย วัตต์ครับ ทำความเร็วได้สูงสุดที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับผมแล้วเนี่ยเป็นความเร็วที่กำลังดีเลยนะครับ ก็คือไม่ได้ช้าไปแล้วก็ไม่ได้เร็วไป คือคิดว่าถ้าเร็วกว่านี้เนี่ยน่าจะเข้าขั้นอันตรายแล้ว รวมไปถึงยังสามารถขึ้นเนินเบาๆได้นะครับ ไม่เกินประมาณแบบ สิบ องศาอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งปกติใช้งานทั่วไปก็ต้องบอกว่าโอเคมากๆ อย่างเวลาเจอหลังเต่าเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ หรือเวลาขึ้นเนินสูงๆเข้าทางเข้าบ้านหรือเข้าทางอะไรต่างๆ ก็ผ่านได้สบายๆครับ ระบบเบรกนะครับเป็นแบบผสมผสานด้านหน้าเขาเป็น Electric Brake ครับ ส่วนล้อหลังเป็น Drum Brake ครับ ก็รวมกันเนี่ยเบรกได้มั่นคงสุดๆโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ ก็จะแตกต่างกันในเรื่องของความแรงในการออกตัวนั่นเองนะครับ ของ Eco เนี่ยก็จะออกตัวเบาๆครับ ซึ่งก็ปลอดภัยดี แล้วถ้าไปสุดที่โหมดสปอร์ตเนี่ย โอ้โห จะออกตัวพุ่งมากๆเลยครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ หกจุดห้า ชั่วโมงในการแบบ ศูนย์ถึงร้อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้มั่นใจในมาตรฐานแบตเตอรี่ได้ เพราะว่าเขาผ่านมาตรฐาน ยู แอล สองสองเจ็ดหนึ่ง ครับตัวนี้นะครับวิ่งได้ไกลถึง สามสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ก็โดยประมาณเนี่ยจากบ้านผมสีลมใช่ไหมไปได้ถึงสุวรรณภูมิเลย ก็เรียกว่าชาร์จทีเดียวใช้ได้ไกลใช้ได้นานเลยครับ ซึ่งมาตรฐานนี้นะครับใครที่จะเอาสินค้าไปขายที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือต้องผ่านอันนี้ก่อน ก็น่าจะเป็นอะไรที่การันตีได้ว่าเราสบายใจกับมาตรฐานความปลอดภัยของเขาได้ครับแถมยังมีมาตรฐาน บี เอ็ม เอส ครับ ตัวนี้ก็เป็นเรียกว่าซอฟต์แวร์ที่ทาง Segway Ninebot เนี่ยเขาเขียนขึ้นมาเลยเพื่อใช้ในการจัดการตัดไฟครับ เมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นกับแบตเตอรี่นะครับ อย่างเช่นการชาร์จไฟเกินอุณหภูมิสูงไฟเข้ามากเกินไปต่างๆ นานา ก็จะทำการตัดไฟเลยทำให้เราปลอดภัยครับ และเจ้า บี เอ็ม เอส นะครับก็ช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ของสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ด้วยครับ จุดแตกต่างนะครับของสกูตเตอร์ไฟฟ้าของ Segway Ninebot เนี่ยเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ จากความรู้สึกของผมนะครับจากการที่ได้ใช้มาเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของวัสดุคุณภาพต่างๆ เมื่อเทียบต่อราคาตัวเครื่องเนี่ยบอกเลยว่าเหมาะสมคุ้มสุดๆนะครับเรียกว่าดีกว่าแบรนด์อื่นๆด้วยซ้ำเวลาขับขี่เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมั่นคงแข็งแรงจริงนะครับอย่างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างขาตั้งเขาก็ทำมาให้นะครับไฟหน้าไฟท้ายเวลาเบรกก็มีการกระพริบเกิดขึ้นด้วยนะครับส่วนการเก็บเนี่ยก็สามารถพับคอได้อย่างง่ายดายนะครับยกเก็บได้เลยรวมไปถึงแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็ทำมาหน้าตาสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ง่ายด้วยครับ ราคาของสกูตเตอร์ไฟฟ้า Segway Ninebot ดี สามแปด ยู ครับอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ ใครที่สนใจก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับทางลิงก์ในแคปชั่นครับรวมไปถึงสามารถ add Line at monowheel ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วย และสำหรับใครนะครับที่มองหาตัวช่วยทำให้การเดินทางของคุณง่ายสะดวกสบายขึ้นนะครับอย่างเช่นคุณอยู่ในหมู่บ้านอะไรเงี้ยอยู่ในซอยขับแบบปลอดภัยได้นะครับก็แนะนำเลยกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ของ Segway Ninebot รุ่น ดี สามแปด ยู นั่นเองครับเยี่ยมมากๆ